ไอ้เต๋อ กูอยากระบายว่ะ คือมึงเคยไปร้านอาหารตามสั่งปะแล้วไม่สั่งไม่ยอมทำตามอ่ะ
ก็เคยนะแล้วมึงสั่งอะไรอะ
สปาเกตตี้น้ำมันหอย
ร้านมันไม่มีสปาเกตตี้ป่าวะเขาเลยไม่ทำให้อะ
อ้าว แล้วมันอาหารตามสั่งยังไงวะ
ก็ทำตามที่สั่งไง
แล้วพอสั่งไงมันทำไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่สั่งตามเมนูอะ
งั้นทำไมเขาไม่เรียกอาหารสั่งตามเมนูอะ
เขาก็กินกันเป็นปกติอย่างเงี้ยเขาก็สั่งกันตามเมนูอะ
งั้นทำไมร้านฟาสต์ฟู้ดเขาไม่เรียกร้านอาหารตามสั่ง ยังไง
คนปกติเขาก็แดกเงี้ยเขาก็รู้มันต้องสั่งตามเมนูคนฉลาดมีสมองเขาไม่มานั่งถามอะไรอย่างงี้หรอกมึง
ไม่ คนฉลาดมีสมองจริงอ่ะเขาต้องตั้งคำถามสิเว้ย
มึงตั้งคำถามโง่ๆมันทำให้มึงดูไม่มีสมองไม่ใช่หรอวะ เชื่อต๋องหยุดเล่นกีตาร์ แล้วกูว่าจริงๆอะ
อ่ะงั้นกูระบายอย่างอื่นเลยแล้วกัน
มึงไปขี้ไป
ไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมอะไรสำคัญที่สุดในเวลาเนี้ย
เงินไง
แล้วมึงรู้ไหมว่าอะไรที่เงินซื้อไม่ได้
ของฟรี
มึงพูดมาสักผลที่กูจะไม่ต่อยมึงดิ
มันเจ็บ สรุปมึงจะมาระบายหรือมึงจะมาตั้งคำถามอะไรเนี่ย
กูจะถ่ายหนังสั้นของกรุงศรี
แล้ว
แล้วกูไม่มีบัตรกรุงศรีไง
มันเกี่ยวอะไรกู
ระบายสีไง เพราะสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้อะ ก็ไอเดียไง จริงไหม มึงลองตอบไม่จริงดูดิ
ไม่จริง จริง แล้วเมเจอร์มันเกี่ยวอะไรกับกรุงศรีวะ
ก็มันมีกรุงศรี IMAX
มึงว่าได้ป่าวะ ไม่ปีนหรอวะ
มันก็ไม่ได้ระบายดิงั้นอะ
สรุปแล้วมันเกี่ยวกับระบายไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
เสียเวลาไหมเนี่ย
งั้นกูก็ระบายที่มึงเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
เชียตู่ มึงมีบัตรดูหนังไอเลคูมะไหม บัตรดูหนังลีแลคูมะ ที่มันเป็นหมีตัวสีดำๆอ่ะ ไม่ใช่เขาเอาไว้ดูหนังอ่ะบัตรลีแลคูมฮะ อ๋อ คือไม่ได้เอาไว้ดูหนัง บัตรเดบิต
เอ้าเชี่ยต๋อง มึงจะไปไหนวะ
กูไปละ บาย